สวัสดีครับทุกคน พอดีมีโอกาสได้ไปงาน C Blockchain Week นะครับ แล้วก็ไปเจอกับทีมพัฒนาของเกมนี้นะครับ ก็คือชื่อเกมชื่อ Under Realm นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นแฟนพวก Trading Card Game ต่างๆบน Blockchain เนี่ย เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็ทีมพัฒนาก็แบบมีค่อนข้างมี passion สูง แล้วก็มีประสบการณ์ทีเดียวนะครับ ก็เลยแบบเอ้ยเนี่ยก็อยากจะเอาโปรเจกต์ที่เขาทำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs GameFi นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ Trading Card Game อันหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเขากำลังเข้าสู่phase ที่แบบจะเปิดตัวเต็มที่แล้ว แล้วก็ตัวเกมเนี่ยพร้อมให้ลองทดสอบเล่นละ ก็คือสามารถจับคู่เล่น แล้วก็เอาพวก Trading Card ต่างๆเนี่ยการ์ดในเกมเนี่ยนะครับมาต่อสู้กันได้ด้วย แล้วก็อันเนี้ยอยู่บน chain Solana นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะยังไม่ได้มาอาจจะยังแบบเพิ่งเข้ามาดูเกี่ยวกับเรื่องเกมเนาะก็บล็อกเชนต่างๆครับ Solana ก็เป็นเหมือนอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนะครับผมที่เกมเนี้ยทำงานอยู่นั่นเองนะครับ ก็GameFi กำลังเติบโตมากขึ้นนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเข้ามาลองเล่นกัน และเกมนี้ตอนนี้เล่นฟรีด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีแจกพวกการ์ดต่างๆให้ด้วย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ในตอนท้ายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมากรอกพวกตัวลิงก์เพื่อที่จะเข้ามาเล่นเกมนะ จะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเนื้อหาต่างๆ ที่เราเอามาเนี่ยก็คือว่าเราเอาพวกเกมต่างๆ มานำเสนอกันไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในการลงแนะนำการลงทุนหรืออะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็น trading card game ก็คือสามารถเข้าไปเล่นได้ฟรีนะครับผมแล้วก็ทางเกมเนี่ยมีการจัด Tournament ต่างๆด้วย แล้วก็มีโอกาสที่แบบถ้าเราเข้าไปแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชนะใช่ไหมก็โอ้โหก็จะได้รางวัลต่างๆมาด้วยนะครับเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ Under Realm นะครับเนี่ยก็คือ Under Realm เป็น free to play strategy trading card game เลยนะครับก็นี่ครับก็คือเขาก็มี community ของเขาด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ Discord ไว้ด้านล่างนะเนี่ยดูตัวการ์ดของเกมนะครับนี่เห็นไหมตัวการ์ดของเกมก็เรียกได้ว่าดีไซน์สวยจริงๆ เพราะว่าตัว trading card game ต่างๆเนี่ยคือมันเป็นเรื่องของแบบการทำพวกเกมการ์ดเนี่ยมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับกฎกติกา gameplay การเล่นใช่ไหมแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ artwork ด้วยนะซึ่งแบบทีมเขาก็ทำ artwork ได้ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับเนี่ยเวซูบีสใช่ไหมการ์ดแต่ละใบก็จะแบบมีคุณสมบัตินะมีเลือดนะครับผมอันนี้มีพลังป้องกันมีพลังโจมตีด้วยนะครับมีความสามารถพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพา go through เร็วๆก็แล้วกันนะครับเพื่อนสามารถที่จะเข้ามาลองดูข้อมูลกันได้ใน underrealm.io นะตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับตัวเกมเนี่ยคร่าวๆคือผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยในแต่ละ turn เนี่ยครับก็คือจะสามารถแบบไอ้จั่วการ์ดได้2ใบนะนี่จั่วการ์ดได้2ใบนะครับแล้วพอจั่วการ์ดได้2ใบเนี่ยก็สามารถเอาการ์ดเนี่ยมาลงต่อสู้กันได้นะครับในการลงเนี่ยการ์ดก็จะลงได้1ถึง2ใบนะก็สามารถลงแบบตัวฮีโร่การ์ด1ใบใช่ไหมแล้วก็สามารถที่จะเอาการ์ดที่เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น troops ครับเป็นลูกกระจอกอะเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยมาลงใช่ไหมแล้วก็เนี่ยเอาไปต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามนะครับก็เวลาที่ฮีโร่สู้กันก็จะแบบมีพลังโจมตีพลังป้องกันแล้วฮีโร่ตัวไหนตายก็จะไปหักเลือดเอานะครับเนี่ยก็เขาก็จะแนะนำนะนี่มีแบบฮีโร่คืออะไรนะครับผมอันนี้ก็คือการ์ดฮีโร่นะการ์ดฮีโร่ก็คือแบบการ์ดที่เราเอาไว้ลงไปสู้ได้นั่นเองนะครับเนี่ย spell นะครับผมความสามารถพิเศษนะครับแล้วก็มี troops นี่ troops ก็คือการ์ดลูกกระจอกนั่นเองนะจากที่เห็นมาตอนนี้แบบ troops นี่มีอยู่ตัวนี้ออกมาอย่างทีเลย นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ตรง how to play นะครับก็จะให้แบบไอ้รายละเอียดข้อมูลของเกมนะครับเดี๋ยวอย่าลืมนะครับตอนท้ายเนี่ยมีฟอร์มให้มี Google Play Form ให้กรอกกันด้วยนะครับก็เป็น Google Form นะครับอยู่ข้างล่างนะก็คือเขากำลังแบบมีการแข่งขัน แล้วก็มีการแจกพวกรางวัลต่างๆ อยู่ด้วยนะครับก็สามารถมาเข้าร่วมได้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็นี่ครับผมอันนี้ก็แบบเวลาจั่วการ์ดเนี่ย turn หนึ่งก็นะครับเขาก็จะบอกว่าในทุกๆ turn เนี่ยจะมีการจั่วการ์ด2ใบเข้า deck นะในทุกๆ3 turn นะครับผู้เล่นจะมีการจั่ว spell card 5ใบอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นกติกาการเล่นเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยเขาก็จะบอกว่าในการ์ดแต่ละใบอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะก็คือแบบว่ามีเรื่องอะไรบ้างมีเรื่องความหายากของการ์ด HP ของฮีโร่อะไรอย่างนี้นะครับพลังป้องกันพลังโจมตีพลังพิเศษของการ์ดมีคลาสอะไรบ้างอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับมีธาตุด้วยนะ <laughs> การ์ดมีธาตุด้วยแล้วก็ artwork ก็สวยมากทีเดียวนะครับ ก็การ์ดแต่ละใบก็จะมีความมี rarity มีฮีโร่มีกี่คลาสอะไรเงี้ยมี Knight Tanker Wizard Summoner อะไรเงี้ยในภาพนี้ก็อธิบายได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับแล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับความสามารถด้วยเนาะแล้วก็มีเรื่องธาตุด้วยมีเรื่องธาตุด้วยนะครับก็อันนี้แบบจากที่ลองเล่นดูก็เรื่องธาตุก็เนี่ยจะมีแบบธาตุได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเงี้ยเนี่ยมีธาตุแสงธาตุมืดธาตุไม้น้ำ <laughs> เหล็กโลกไฟอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยก็เราสามารถที่จะทดลองเล่นได้เลยนะฮะ นี่เอาละครับก็เราเข้าสู่เกมกันแล้วนะครับนี่เขาก็จะ มีการ์ดจั่วมาให้เรานะโหแล้วตัวฮีโร่แต่ละตัวนี่ก็เรียกได้ว่าดุดันมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เริ่มต้นมานี่ก็จะจั่วการ์ดมา2ใบนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเนี่ยในแต่ละใบนะครับก็จะมีการ์ดแต่ละใบก็จะมีนี่นะครับเขาก็จะมีแบบฮีโร่ที่เป็นแบบคลาสนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้คือคลาสฮีโร่นะครับอย่างบีจอนอย่างเงี้ยคือบีจอนนี่น่าจะเป็น troop ละมั้งบีจอนไม่มีความสามารถพิเศษนะครับเนี่ยครับก็อันนี้เดี๋ยวเราลองดูนะฮีโร่ตัวชื่อLegionnaire เหรอ The Raven The Raven นี่ก็ เนี่ยมันคือบอกว่าความสามารถมันคือทำลายฮีโร่ที่มันเจอหน้ามันเลยนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราจะเรียกได้เนี่ยก็จะเป็น troop นะครับเห็นไหมบีจอนนี่ไม่ใช่ troop นะเนี่ย troop นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนลูกกระจอกนะครับเหมือนกับเอาไว้วางดักวางหลอกอะไรประมาณนี้นะครับก็จบ turn นะครับผมเนี่ยเราจะเลือกได้2ตัวนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งนู้นจะเล่นตัวอะไรนะครับ เริ่มต้นมาปุ๊บก็มีเลขคนละ150นะครับอันนี้คือเพื่อนๆทุกคนสามารถเริ่มเล่นตัว เกมนี้ได้เลยนะครับแล้วก็คือแบบว่าเล่นฟรีด้วยแล้วก็มีการเริ่มต้นมาให้นะครับก็แบบลองมาเล่นแบบเป็นเกม TCG นะนี่ปุ๊บมาถึงปุ๊บฆ่าเลยนะ บอกว่าฆ่าตัวนี้ตายได้เลยใช่ไหมพอฆ่าเสร็จแล้วเห็นไหมฮะก็คือแบบตัวที่ตายไปเนี่ยก็จะแบบไปลบเลือดของฝั่งตรงข้ามนะฮะแต่ตัวนี้ก็บาดเจ็บแล้วนะเดี๋ยวใน turn ต่อไปเนี่ยอันนี้เราก็จะลงพวกตัวต่างๆได้นะครับ อันนี้ก็ เราก็จะเห็นฝั่งตรงข้ามเนาะSteel Facing Troop ถ้าเกิดว่ามีเลือดน้อยกว่านั้นนะน้อยกว่า 20 อะไรแบบนี้ครับแต่ละใบก็จะมีความสามารถนะDeal additional 25 damage อันนี้ก็น่าสนใจนะตัวนี้น่าจะฆ่าฝั่งตรงข้ามได้เลยนะอันนี้คือเป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเอา troop ลงไปอีกทีหนึ่งสับขาหลอกนะฮะเดี๋ยวดูซิว่าฝั่งตรงข้ามจะเล่นกับเรายังไงนะครับ เนี่ยก็จะเอาพอจบ turn แล้วก็จะเอาการ์ดมาตีกันแบบนี้เลยครับ ปิ้งปิ้งปิ้งอย่างนี้นะครับ นี่ก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บฝั่งตรงข้ามก็กำลังเลือกการ์ดอยู่นะ เห็นเป็น real time เลยนะครับ เห็นเป็น real time เลย โอ้ยเริ่มแล้วนะครับ troop ตีเข้าไปปึ้ง โอ้โห ตายไปคนละใบนะฮะเดี๋ยวผมก็เลือดลดเพราะว่า unit ผมตายไปนะ เนี่ย เอ้ย โอ้โห ก่อนเริ่มต้นสร้าง illusion แบบขนาดพลังโจมตี 10 10 โอ้โห โหดจัด ตัวนี้นี่มันสร้าง illusion ได้ด้วย เราเกณฑ์ มีพลังเท่ากับเลือดของศัตรูที่หายไปได้ไหมตัวนี้เวซนวีส <laughs> เดี๋ยวนะ facing troop ของฝั่งนู้นเราไปขโมยมาได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ inspire skill สามารถที่จะยิง 10 damage ใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้าได้นะ แล้วเราก็มีอะไรกัน อันนี้ขโมย troop ได้เนาะเราลองดูไหมครับว่า อ๋อ แต่ว่าเราลงได้อีกใบหนึ่งต้องเป็น troop ละนะครับ troop ก็คือเนี่ยลูกกระจอกก็จะเลือกลงทั้งที่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายได้นะครับสำหรับ troop นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่แบบให้ดูการ์ดดูเดือดจังเลยดูแต่ละใบสิเนี่ยแบบสร้าง illusion สร้างอะไรได้ โอ้โห แล้วฝั่งเรานี่ <laughs> จะเป็นยังไงเนี่ย life point ของฉัน turn ของฉันจั่วไพ่ <laughs> มาแล้วต้องลุ้นเอานะครับ แล้วเปิดไพ่มาฝั่งตรงข้ามปุ๊บโอ้โห เลือดไหลกระจาย โอ้โห เรียกได้ว่า สู้ยังไงดี เอ้ย เรามีหนอนเหล็กมา เรามีหนอนเหล็ก Head Hunter ก็ stack 10 attack นะครับผมใส่ศัตรู reset facing enemy ไปนึงนะ reset when facing new enemy อ๋อ stack บวก 10 นะครับผม ถ้าเกิดว่าตีศัตรูตัวเดิมแบบว่าตัวที่ตีเนี่ยมันต้องแบบว่าเลือดแบบมันต้องตีหลายๆรอบใช่ไหมสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วอันนี้หน้าตาน่ารักทีเดียว ลบ 10 attack ใส่ attacker เราลองดูนะ เราเอา troop มาไว้ด้านนี้นะครับ ฝั่งเรานี่แบบ troop แบบเกลื่อนเลยนะ กลายเป็นว่าแบบว่าพอ troop ทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นว่า troop เนี่ยเป็นภาระ <laughs> เป็นภาระไอ้ทีมพอ troop ตายเสร็จแล้วนี่ก็จะลดเลือดฝั่งเราแบบมหาศาลเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยสองใบมาแล้วอะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันตัวอะไรเนี่ยมีแต่การ์ด มี ability การ์ดใหม่ๆให้เราเล่นเต็มไปหมดเลย ให้ตายเถอะ เฮ้ยนี่ตัวนี้ดูเท่ Cavalier นี่ pre-fight ทำลายศัตรูที่อยู่ตรงหน้าถ้าเกิดว่ามีเลือด 30 หรือน้อยกว่านั้น อ้าว แบบนี้เจอ Cavalier พี่แน่น้องเอ๋ย เดี๋ยวเราเอาตัวนี้ไปขโมย unit ศัตรูดูก่อนดิว่าจะ work ไหมถ้าเราก็ส่งลูกกระจอกไปนะนี่ส่ง troop ไปแล้วจัดการเฮ้ยแต่ดูเลือดเรานี่แบบลดแบบไหลเป็นน้ำเลยนะทำไมแปลว่า unit ฝั่งเราตายเยอะสิเนี่ยใช่ไหมให้ตายเถอะ ทุกคนช่วยด้วย <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่น่าจะเป็น pro player แน่ๆตายแล้ว <laughs> ทีมงานมาเล่นเองหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเลือดหายไป25ทำไมโอ้โหเลือดผมลดเยอะขนาดนี้เดี๋ยวนะ อันนี้นะครับผมก็ทำ damage เท่ากับเลือดที่เหลือใช่ไหม โอ้โห ตัวนี้มันดูทรงพลังมากเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย Legionnaire เหมือนกันใช่ไหมเราเอาอะไรไปลงดี เอานี่ดีกว่า ดูตัวนี้เลือดเยอะ นี่เรา stack damage ไปเรื่อยๆ เฮ้ย อันนี้เป็น troop หรอ ไม่ใช่สิ อันนี้ไม่ใช่ troop สิ เนี่ย เราก็ต้องส่งลูกกระจอกไปสู้เรื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยเกมก็อยู่ใน phase ที่เรียกได้ว่า อ๋อ ตัว gameplay ก็เริ่มออกมาให้เล่นแล้วนี่นะ ก็ถือว่าพอใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็เก่งมากนะครับ ทีม Under Realm นะครับ ทีม Under Realm นะครับ ก็ทำการ์ดออกมาได้มี mechanics การเล่นและ gameplay เนาะ มี artwork ด้วยนะ โอ้ ตายละ ตาย โอ้โห ยังไงต่อดีเนี่ย นี่นี่นี่อันนี้เราสามารถที่จะแบบลงไปแล้วก็ ตีทะลุ def ตายไปซะ แต่ว่าส่วนใหญ่ unit มัน def มันน้อยเนาะ เราเอาอันนี้ดีกว่านี่ใส่ไปแล้วก็ เข้าไปที่ฝั่งขวาเขานะครับปึ๊บ ไป มาเลย เข้ามาสิเพื่อน Come on bro <laughs> ก็อย่าลืมนะครับผมไปลงสมัครนะครับผมเล่นตัว Under Realm กันก็คือสามารถเล่นได้ฟรีแล้วแหละนะครับผมนะตอนนี้นะเป็นการแบบช่วงเปิดทดสอบอย่างเงี้ยครับแล้วก็ลองเข้าไปร่วมการแข่งขันกันดูน่าจะสนุกดีนะครับเกมนี้แบบเพิ่งเริ่มต้นด้วยก็เป็นแบบเป็นเล่นแล้วก็ถ้าเผื่อชนะก็แบบไอ้ก็ได้ของรางวัลมาด้วยก็ถือว่าดีนะครับก็ไปสมัครกันในลิงก์ด้านล่างกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยมีแบบแจกรางวัลด้วยนะก็เป็นตัวฟอร์มนะครับผมเป็นตัวที่เป็น Google Form อันนี้นะครับนี่ Pay Early นะก็อย่าลืมไปกรอกกันนะครับก็นี่ผมก็เรียกได้ว่าใกล้ม้อยแล้วไหมตอนนี้โอ้โหดูสภาวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ว่าเราพอจะมีโอกาสเอ้ยนี่ตัวนี้อยู่ในหน้าปก deal 250% damage against hero ได้เลยเพื่อนต้องลงแล้วตัวนี้ ตัวนี้คือทีเด็ดแล้วแบบนี้ ความหวังสุดท้ายของทีมผมแล้วเนี่ย ราชาชื่อของเขาคือเนเปีย the King Slayer อ๋อเขาเป็น King Slayer แปลว่าถ้าเขาเจอแบบพวก troop มาตีเขานี่เขาสู้ไม่ได้ทีเนี่ยใช่ไหมนี่เขาเป็น King Slayer ใช่ไหมทุกคน มาเดี๋ยวมาดูซิว่า King Slayer จะเป็นยังไง King Slayer โอ้เจอไม่ใช่ King นี่นะ ไม่เจอไอ้ King Slayer ไปก่อนชาวบ้านเขาแล้ว ตายแล้ว บีจอนโทรนะครับนี่บีจอนโทรตัวนี้ฝั่งนู้นก็ใช้ โอ้ผมว่าผมไม่รอดแล้วล่ะเกมนี้นะ โอ้ย เรียกได้ว่า เฮ้ยนี่ King Slayer ยังอยู่นี่ เดี๋ยวไปเจอใครเนี่ย King Slayer เจอกับ Troop King ก็ตายอย่างงี้ <laughs> King สู้ Troop ไม่ได้ โอ้ ไม่ เรียบร้อย โอ้ ใกล้ถึงจุด สิ้นสุดของผมแต่ตัวนี้ก็เท่ดีนะ ชื่ออะไรเนี่ย The Shield Breaker ทำลายโล่นะฮะนะ Shield Breaker เราเอานี้ลงไปหลอกก่อนแล้วก็เอาหมอนี่ลงไปสู้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ แต่ว่าเออก็สนุกดีนะ ถ้าเกิดว่าแบบไอ้ใครชอบ TCG การ์ดเกมนะ ผมว่าเกมนี้ก็เอ้ยเล่นได้เพลินๆนะครับ เล่นได้เพลินๆ แล้วก็เป็นการแบบฝึกเล่นเกมในโลกบล็อกเชนด้วยนะครับ เอ้า เอ้าโอ้โห เรียบร้อยนะฮะเนี่ยก็จะมีปุ่มล็อบบี้กับปุ่มแชร์ 2 อันนะครับ ก็อ่ะโอเคได้ 10 โกมาด้วยเอ้ย 10 โกนี้น่าจะเอาไปทำอะไรได้ในอนาคตแน่เลยนะครับ ก็เอาละครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆมาลงทะเบียนกันด้วยนะฮะสำหรับ การเข้าสู่ community ของ Under Realm นะครับนี่ก็มี Discord ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้คือเขาก็แบบมีแบบแจกรางวัลต่างๆด้วยนะครับก็เล่นช่วงนี้เป็นช่วงแบบทดสอบเล่นเล่นเล่นฟรี แล้วก็สามารถที่จะแบบลองแข่งขันลองเล่นแล้วก็ได้รางวัลต่างๆด้วยนะครับก็กรอกข้อมูลตามนี้นะครับมีอีเมลใช่ไหม Telegram นะประเทศไหน Discord ID อะไรแล้วก็ Solana Wallet Address นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองสมัคร Solana Wallet Address แล้วแบบติดตรงไหนหรือว่าอยากจะรู้ว่าสมัคร Solana ยังไงก็บอกผมในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะ เดี๋ยวจะทำวิดีโอแยกให้อีกทีนะครับ ก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับ 2noobs GameFi นะครับแบบมีเกมไหนอะไรแบบอยากแนะนำให้แบบลองไปทำรีวิวดูหน่อยว่าเกมนี้สนุกไหมอะไรแบบนี้ก็บอกได้นะครับ และสุดท้ายคอนเทนต์นี้ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายในด้านการลงทุนหรืออะไรนะครับ ก็คือเราสนใจในด้านอุตสาหกรรมบล็อกเชนแล้วก็การเติบโตในโลกของ GameFi ก็จะเอาอัปเดตข่าวสารของเกมต่างๆมาเล่าให้ฟังกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย